เป็นเช้าวันแรกนะครับของการปฏิบัติงานตอนนี้ ออกไปกันหมดแล้วนะครับเพิ่งไปเมื่อกี้เองผมเพิ่งตื่น เดี๋ยวจะเอาข้าวไปส่งนะครับทำกับข้าวก่อน อันนี้เป็นทีมสนับสนุนนะครับทีมสนับสนุน ก็จะมีหน้าที่ในการเตรียมอาหารนะครับทำครัวเพื่อไปส่งกับ หน้างานนะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็หาฟืนมาก่อนนะครับ ฟืนมาสุมกลางคืนเพราะอากาศเย็นมาก <laughs> บรรยากาศที่นี่เมื่อคืนนะครับลมแรง เต็นท์ดังพับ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  ส่วนวิถีชุมชนก็ทำเกษตรแล้วก็เลี้ยงสัตว์นะครับเห็นว่าข้างล่างมีเลี้ยงวัวด้วย อันไหนเอานี่เหรอ ไปหาฟืนนะครับ ที่ง่ายๆไม่เอา <laughs> มาเอาฟืนนะครับมาเอาฟืน ธรรมดาซะที่ไหน อย่าไป ไปเลย ปนไปเลยไปเลย ตอนนี้ออกหน่วยพื้นที่นะครับ บ้านดอยหลวง นี่เด็กๆมาขอรับบริการครับ นี่คุณหมอนะครับกำลัง ไม่เข้าไปใกล้ครับเกรงใจคุณหมอ <laughs> ปึ๊บปึ๊บอันนี้ก็คุณหมอนะครับ ครับครับ นี่เขากำลังทำภาพกันอยู่ <laughs> ครับ อันนี้เอาขนมมาแจกนะครับ ออฟโรด
อะไรครับ
<laughs>
อันนี้ถ่ายให้ลูกค้า ที่เขาให้มา
ครับ
อันนี้จานของนัทใช่ไหมเดี๋ยวมีไลฟ์ตอนนี้อยู่
พี่เอสพี่แอมพี่เอสพี่แอมก็มาด้วยนะครับมาประจำนะครับกับ Let's Go Team สำหรับภารกิจวันนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่บ้านดอยหลวง ครึ่งวันเสร็จนะครับ ก็ มี ชาวบ้านมาใช้บริการเกือบร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ ตอนนี้คุณหมอเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้ว เตรียมเดินทางกลับแคมป์ ก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเยอะ นะครับ สวัสดีครับ